จ้า วันนี้ส่งรถสวยๆนะคะ ยันมา YM357A นะคะ YM357A นะคะ วันนี้เราส่งรถสวยๆที่จังหวัดตากนะคะ ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดตากนะคะ เดินทางมาไกลมารับรถมา ซื้อรถกับเรานะคะ ตัวนี้เป็นรถเงินผ่อนนะคะ ของยันมาผ่านไฟแนนซ์ยันมานะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นฟรีดาวน์ของยันมาเราก็ยังมีอยู่นะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูเข้ามาชม เข้ามาทดลองขับกันได้มาเลือกกันดูนะคะร้านรถที่ร้านเราไม่ได้มีแค่ คันนี้คันเดียวนะคะรถที่ร้านเรามีมากกว่า 100 คันนะคะ ทั้งในกลุ่มของยันมาและคูโบต้านะคะ คูโบต้าดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะคะ ส่วนยันมานะคะฟรีดาวน์นะคะ ทุกรุ่นทุกคันเลยนะคะ ลูกค้าสนใจเข้ามา ดูเข้ามาชมได้ที่ อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะคะ โทรติดต่อสอบถามที่ 0872244023 นะคะ 0813201227 นะคะ 0815059796 นะคะ เราพบกันที่ดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยค่ะ